นะครับเขาอยู่กทมคนนี้ แล้วบังเอิญว่าเราไปเจอนายแปด นะครับ เรากำลังสร้างสายที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ สายที่หนึ่งกำลัง work เลยกำลังขยายเลย นะครับเราก็กำลังลงมามาทำงานด้วย นะครับ ซึ่งเราเข้าใจธุรกิจแล้วเราเข้าใจแผนแล้วเราเข้าใจแนวคิดแล้วเราว่าเราจะสร้างธุรกิจยังไง ถูกไหมครับเราก็กำลังมา work อยู่ในชั้นที่หนึ่งของเราเอ้ยอยู่ในสายที่หนึ่งของเราหรือสายที่สองของเรา ถูกไหมครับกำลังมาช่วย ในการเข้ามา training ในการที่เข้ามาเรียนรู้นะครับมาสอนงานให้เขาเกิดการแตกตัวสายที่สามด้วยอ่ะ นะครับกำลังแตกตัวแต่บังเอิญว่าสายที่เจ็ดนะครับ เขาก็กำลังทำงานอยู่ นะครับแล้วเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้ นะครับแล้วเราได้คนที่แปดมานะครับวิธีการคืออันที่หนึ่งเราเลือกที่จะวางแบบนี้ถูกไหม แต่หลายๆคนไม่ นะครับ หลายๆคนก็จะเอาแปดเนี่ยมาใส่ตรงไหนก็ไม่รู้ นะครับแต่ถ้าเขาอยู่กทมแล้วคนที่แปดเนี่ยอยู่กทม ด้วยกัน นะ เรามาใส่ไว้อย่างเงี้ยแต่ นะครับการที่เราจะเอาแปดมา ใส่ไว้กับเจ็ดเนี่ย นะครับ เราต้อง ทำความเข้าใจกันก่อนว่า แปดเนี่ยเขาเต็มใจไหม แล้วเราต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลว่าที่เราเอามาใส่เนี่ย เอามาใส่ไปเพื่ออะไร นะครับเพื่อให้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้มี buddy เพื่อให้มีพี่เลี้ยงในการทำงาน นะครับแต่หลายคนไม่ นะครับอยู่ดีๆเนี่ย นะครับจับแปดผมเห็นปัญหานี้เยอะมากเลยนะผมต้องลงไปแก้ไขเนี่ยนะครับจับแปดเนี่ยลงมาสมัครเลย นะครับ แล้วเอามาใส่ไว้แบบนี้ ไม่แค่แปดด้วยใส่ไว้แบบนี้ให้ เรากำลังทำร้ายเจ็ดนะครับ เรากำลังไม่ได้สอนให้เจ็ดเนี่ยตกปลาเป็นนะครับ เรากำลังตกปลาให้เขากินนะครับ แล้วเราไม่ทำร้ายแค่เจ็ดนะครับเรากำลังทำร้ายแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองที่เรามาใส่ไว้แบบนี้ เราไม่ได้สอนให้ลูกเราตกปลาให้เป็นนะครับเรากำลังตกปลาให้ลูกเรากิน นะครับ พอเสร็จแล้ว คนเนี้ยพอเอามาใส่ คนเนี้ย เจ็ดอ่ะเอาแปดมาใส่ไว้กับเจ็ดถูกไหม โดยที่เราไม่ได้คุยกันเลยพอเราไม่คุยกันปุ๊บเนี่ย แปดจะรู้สึกยังไงครับยิ่งถ้าแปดเป็นผู้นำเนี่ยเราเอามาใส่ไว้ที่ที่เจ็ดเนี่ย นะครับ พานไม่ทำเลยเลิก นะครับ เพราะความรู้สึกของคนนะครับ เธอเป็นคนแนะนำฉันมา แต่ทำไมโยนฉันมาไว้ กับใครก็ไม่รู้ นะครับ คนไม่ใช่ผักใช่ปลา ถูกไหมครับ คนมีความรู้สึก แต่ถ้าเราคุยกันก่อนว่าเราใส่ให้ เพื่อให้เธอมี buddy เพราะเจ็ดเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าการ tee up กันครับ คุณต้อง tee up ไปก่อนว่าเจ็ดเขามีคุณสมบัติยังไง เขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขากำลังสอนคนให้ตกปลาให้เป็นตอนนี้ ถ้าเธอมาอยู่มาใส่ไว้กับเจ็ดเนี่ย เธอจะมีพี่เลี้ยงถึงสองคน คือเธอโชคดีมาก เพราะเจ็ดเขามุ่งมั่นตั้งใจ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปคุยกับเจ็ดก่อน อ่ะ ให้เขาคุยกันนะครับ บางคนเคมีไม่ตรงกันนะครับ ทำงานด้วยกันไม่ได้ ก็เกิดปัญหาอย่างนี้เยอะมาก เสร็จแล้ว พอแปดไม่ทำ เก้าไม่ทำนะครับ เกิดปัญหาแบบนี้ นะครับ ยุบไปทั้งสายเลย ถูกไหม เจ็ดก็จะร้อง คือเจ็ดก็จะรอจากเราว่าเมื่อไหร่เราถึงเอาคนมาใส่ให้อีก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะผมอยากจะสื่อเรื่องนี้นะครับ ว่า นะครับ เวลา เราจะเอานะครับ เอาใครมามาทำงานกับใครเนี่ย ควรจะคุยกับ กับ ทั้งคนที่ เราจะเอาไปสมัครกับคนนี้ พร้อมกับคนที่สมัครอยู่ก่อนแล้วเนี่ย ว่าเขาเนี่ย ทำงานด้วยกันได้ไหม นะครับ ผมไม่อยากให้เกิดปัญหาเงี้ยครับผมลงไปคุยตรงนี้เยอะมากเลยนะครับที่เกิดปัญหาแบบนี้ สุดท้ายแล้วอะไรไหมครับ เขาจะขอย้ายสาย ซึ่งผมไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเขาจะเสียสิทธิ์คือเขาต้องลาออกให้ครบหกเดือนก่อน นะครับ มันมันจะไม่เกิดนะครับถ้าเรา วางแผนและเราสอนลูกเราให้ตกปลาให้เป็น นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ นะครับ ทุกคนต้องเกิดการแตกตัว นะครับ คุณเปิดหน้ากว้างไปเลยแบบนี้ เราไม่การเปิดหน้ากว้างไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะครับ แต่การเปิดหน้ากว้าง นั่นหมายถึงการเจริญเติบโตไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะครับ เป็นการเจริญเติบโตของทุกๆคน เพราะว่าอะไรเราเปิดถูกไหม เราเปิดนั่นหมายถึงว่าเราลงเนื้องานเราทำงานแล้ว นะครับและคนนี้ก็เปิด นะครับมันจะเกิดการแตกตัวครับ ทุกคนเปิดหมด นะครับแล้วก็วางหน้ากว้างลงไปก่อนเพื่อให้เกิดค่าเฉลี่ยนะครับเพราะเราต้องการเจ็ดสายงานที่เป็นตัวจริง ถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากเจ็ดสายงานนะครับ เจ็ดสายงานที่เป็นตัวจริง มันอาจจะมาจาก ห้าสิบสายงานก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรครับมันคือค่าเฉลี่ย เราอยากจะได้มีรายได้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะ นะครับ คือ หนึ่งล้านบาทภายในห้าปีถูกไหมครับ หนึ่งล้านบาทภายในห้าปี มันต้องเกิดการแตกตัว ของทั้งหมดเจ็ดสายงาน นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีแค่เจ็ด นะครับเรามีแค่เจ็ด มันจะเกิดเขาเรียกว่า ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าอะไรจ้ำจี้จ้ำไชกันนะ ภาษาอะไรก็ถูกไหมก็เรียกจ้ำจี้จ้ำไชปะ ผมเรียกแบบเนี้ยเราจะไปจ้ำจี้จ้ำไชเขาทำไมถูกไหม เออ วันวันเนี้ยเราเปิดเพื่อนะครับ เพื่อให้มันเกิดค่าเฉลี่ยของการทำงานนะครับ อย่างน้อยตั้งเป้าไปเลยครับทุกคนเปิดห้าสิบ คนนี้ก็เปิดห้าสิบ นะครับคนนี้เปิดห้าสิบ ห้าสิบ มันจะเกิดองค์กรที่แข็งแรงมาก นะครับ วันแรก ที่ผมเจอ moomall นะครับผมเห็นแผนเนี้ย เดี๋ยวผมเอาเอาคลิปวิดีโอนั้นมาให้ ถ้าหาเจอนะ ผมพูดกับคุณก้าวเลยที่เป็นฝ่ายบริหารของ moomall เนี่ย ผมพูดแล้วผมตั้งคือผมพูดออกคลิปวิดีโอเลยแล้วฝากไปให้คุณบุญชัยด้วย ไม่รู้ว่าก้าวเก็บไว้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูวันหลังผมบอกว่าผมจะมี จี หนึ่ง ผม ขั้นต่ำคือห้าสิบคนก่อนแอปพลิเคชันจะเปิด นะครับ นี่คือเป้าหมายที่ผมตั้งเป้าไว้ไงพอผมเห็นแผนแล้วเนี่ยครับ คือทำเจ็ดสายไม่ได้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือเราทำแค่เจ็ดสายไม่ได้ครับ เจ็ดสายมันจะเหลือแค่หนึ่งแล้วหนึ่งคุณจะกินได้แค่สองชั้นเนี่ยครับ คุณจะคุณจะเหลือแค่สองชั้น ซึ่งพอคุณทำไปแล้วคุณไม่ได้เงิน พอคุณบอกคุณไม่ได้เงินถูกไหมพอคุณไปเจอสิ่งลบๆที่อยู่ข้างนอกอ่ะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยคุณไปชวนสามคนมันจะเลิกสี่คน นะครับแต่ถ้าคุณเปิดทุกคนต่างเปิดนะครับ ต่างทุกคนต่างทำงานพื้นฐาน เดี๋ยวผมจะทำคอร์ส การ สปอนเซอร์นะครับการพูด แบบง่ายๆนะครับการสปอนเซอร์แบบมืออาชีพแล้วกันนะครับ ผมจะเปิดคอร์สนะครับเป็นการ training แบบออฟไลน์ก่อนผมยังไม่ train ออนไลน์นะครับ เพราะว่าผมต้อง ผมผมไม่ได้เปิดเยอะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำสไลด์ผมกำลังคิดทำสไลด์ให้มันง่ายๆให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำงานได้ นะครับผม จะ training ให้นะครับอาจจะเป็นที่สำนักงานใหญ่แล้วผมจะทำสไลด์แบบสรุปง่ายๆนะครับไม่กี่สไลด์แล้วทุกคนเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปทำงานได้เลยนะครับจะ training แบบเข้มข้นเลยผมไม่ได้รับเยอะ นะครับถ้าใครอยากจะ training ในรุ่นแรกเดี๋ยวผมจะประกาศลงไป นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยยึดหลักแนวความคิดของการทำธุรกิจนะครับคือ มันต้องเป็นธุรกิจของเราก่อน เราต้องทำตัวเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานเรานะครับแล้วก็ เราต้องมองธุรกิจเนี้ยให้มันยาว ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราต้องก้าว ก้าวผ่านมัน นะครับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็สอนให้ทีมงานตกปลาให้เป็น นะครับ เราไม่ได้เปิดแค่เจ็ดคนนะครับ วันนี้ถ้าใครมีแค่เจ็ดคนนะครับ คุณต้องรีบเปิดหน้ากว้างออกแล้ว นะครับ ต้องรีบเปิดหน้ากว้างของตัวเองนะครับ อย่างน้อยเท่าไหร่ครับ อย่างน้อยห้าสิบ เป็นอย่างต่ำนะ ถ้าคุณอยากมีรายได้แบบนี้ครับ เดือนละล้านภายในห้าปีนี้ คุณต้องเปิดออกนะครับทุกคนต้องเปิดออกแบบนี้ นะครับแล้วคนในองค์กรถ้าคุณเปิดได้แบบนี้นะครับ คุณจะมีรายได้จากข้อ Engage Bonus ข้อ Engage ครับ เดือนละหนึ่งล้าน เพราะมันจะเกิดค่าเฉลี่ยไง มันจะเกิดค่าเฉลี่ยครับ ผมยึดหลักของทำค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาของการทำธุรกิจที่ผมเคยเข้าไปร่วมกับธุรกิจนะครับเครือข่ายค่ายหนึ่งที่ผมเคยผ่านมานะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเรื่องของกฎค่าเฉลี่ย นะครับ พอเข้าใจไหมครับ ผมพยายามจะสื่อให้เข้าใจนะวันนี้อยากให้เข้าใจข้อสี่ครับ มีใครถามอะไรไหมครับถามอะไรครับ ถ้าคนที่ชวนมาทำงานที่ ที่เดียวกันแต่เราเป็นคน เปิดหน้าบ้านรับห้าสิบเพเซอร์ขึ้นถูกต้องครับ ชอบครับเปิดเลยครับใช่ครับ เอ๊ะมันจะเลื่อนดู ข้อความข้างบนยังไง เลื่อนให้หน่อย การที่เราจะเปิดห้าสิบได้นะครับ มันก็ต้องเริ่มจากหนึ่งถูกไหม มันต้องเริ่มจากตัวเราแล้วต้องเริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามนะครับ แล้วเกิดจากการตั้งเป้าหมายของเรา เกิดจากการไม่ยอมแพ้ของเรา เกิดจากความถี่ของเราที่คุณบุญชัยสอนนะครับ ตรงเป๊ะเลยตรงกับใจผมมากเลยที่คุณบุญชัยสอนออกมา เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาครับขอโทษทีครับ เมื่อวันที่หกเนี่ยเราต้องมีความถี่ จะได้ตอบได้ โอเค ผมใช้เวลามาพอสมควรแล้ว ไม่รู้พูดน้ำเยอะไปหรือเปล่า แต่ก็อยากจะ คืออยากพยายามสื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนต้องเปิดนะครับ ถ้าวันนี้ ผมไม่สอนให้ทุกคนเปิดเลยนะครับ พอดีผมเปิดแอปผมให้ดูไม่ได้แต่ถ้าใครเจอผมวันที่มาเทรนนิ่งอ่ะ ผมถึงจะเปิดให้ดูว่าผมเปิดยังไงนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดวันนี้ คือสิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผม พูดอยู่วันนี้ทุกวันนี้คือสิ่งที่ผมทำไม่อย่างนั้น ผมจะถ่ายทอด จะสอนใครไม่ได้พูดง่ายๆ ถ้าวันนี้ผมไม่ทำผมสอนใครไม่ได้ครับ คุณอยากจะให้ทีมงานคุณ นะครับทำแบบคุณคุณก็ต้องทำเป็นแบบเป็นตัวอย่างก่อน นะ เดี๋ยวคอร์ส ผมกำลังคิดสไลด์อยู่นะครับกำลังเออเอาไอเดียคนนู้นคนนี้มาแล้วก็ คือบางทีเราก็ต้องอาศัยไอเดียของในหลายๆคนนะครับแล้วก็มาตกผลึก นะครับมาพอมาตกผลึกปุ๊บเนี่ยผมก็จะทำเป็นเป็นสื่อออกมาคือสไลด์ของบริษัทก็ดีครับแต่ถ้าเราพูดนะครับสไลด์ของบริษัทเหมือนเรา ท่องอ่ะเหมือนเราท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอ่ะ นึกภาพออกไหมครับมันจะไม่ได้เกิดเกิดจากการที่เราเข้าใจแล้วเราสื่อออกไป นะ
ถามว่า
ถามว่าอะไร
ถ้าคนที่ชวนมาทำงานที่เดียวกัน แต่เราเป็นคนชวนแต่เคมีไม่ตรงกัน ต้องวางต่อกันไปหรือวางหน้ากว้างดีคะ
หน้ากว้างครับ หน้ากว้างเพราะผมบอกแล้วยิ่งเรา ยิ่งเราใส่ลงไปมากเท่าไหร่เรายิ่ง มัน ขอโทษครับ ให้จำหลักแนวคิดเนี้ยครับ ถ้าเราเราอยู่ในหลักแนวคิดของ <coughs> ธุรกิจของเราธุรกิจระยะยาว นะครับ แล้วเราสอนคนให้ตกปลาให้เป็นนะ อันนี้ทำไมไม่ขึ้น หลุด
อ่าแชร์สไลด์ใช่ไหม
อ่า แชร์สไลด์ แชร์สไลด์ตรงนี้แหละ ย้ำเรื่องนี้พูดเรื่องนี้ตลอด แล้วก็ให้ทุกคนเอาไปคิดนะครับ เอาไปคิด เอาไปคิดแล้วก็เอาไปสอนสอนต่อให้กับทีมงานของเรานะครับ นี่ครับคือคือแนวแนวคิด ยึดหลักแนวคิดนี้เลยครับ เพราะว่าอะไรอ่ะผมเปรียบเทียบถ้าวันนี้เราเราคิดว่ามันมันไม่ใช่ธุรกิจของเรา ถ้าเราเปิดร้านอ่ะเราเปิดร้าน กาแฟพูดถึงกาแฟ วันนี้ก็ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ขายไม่ได้ลูกค้ากินแล้วยังไม่โดนสูตรของเราอย่างเงี้ย นะครับผ่านไปเดือนนึงก็ยังขายไม่ได้สองเดือนก็ขายไม่ได้ เราจะยอมแพ้มันไหมเราจะปิดร้านที่เราได้ลงทุนไปไหมครับ เราก็ต้องพัฒนาสูตรเราก็ต้องปรับปรุงร้านใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูกลับมามองว่าเอ๊ะร้านเราเนี่ย มันทำไมมันคนถึงไม่เข้ามากินกินเขากินแล้วทำไมเขาไม่กลับมาซื้อซ้ำ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ธุรกิจ moomall ก็เหมือนกันนะครับเราจะมีรายได้แบบ passive ในระยะยาวนะครับวันนี้เขาจ้างเรานะครับ moomall จ้างเราอะครับ จ่ายให้เราหลักล้านเนี่ย ผมถามหน่อยครับว่าธุรกิจที่มีรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ย นะครับเอาหลักแสนก่อนแล้วกัน ถ้าข้างนอกเนี่ย คุณต้องทำหน้าที่อะไรบ้างคุณต้องเป็นอะไรผมว่า คือถ้าเราไปทำงานข้างนอกเนี่ย ถ้าพูดถึงงานที่เป็นลักษณะของการไปเป็นลูกจ้างอ่ะ คุณก็ต้องเป็นอย่างน้อยๆ เอ็ม ดี หรือผู้จัดการโรงงานที่มีรายได้หลักแสนถูกไหมครับแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างคุณต้องแก้ปัญหาอะไรในโรงงานบ้าง นะครับ คุณต้องดูอะไรบ้างดูตั้งแต่ ของลูกค้าสั่งของมาคุณจะคุณจะต้องไปควบคุม ฝ่ายวางแผนให้สั่งสินแมทเทียลเนี่ยก็คือวัตถุดิบเนี่ยเข้ามา ถูกไหมมาผลิตแล้วให้ส่งของตรงตามลูกค้าต้องดูกำลังคนต้องคือ ข้างนอกเนี่ยมันต้องเขาก็จ้างคุณไปแก้ปัญหาอันนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะมีรายได้หลักแสนนะครับ หลักล้านถ้าเราบอกว่าเราจะมีรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาก็จ้างเรามาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับเราต้องเป็นนักแก้ปัญหาก่อน นะครับถ้าเราแก้ปัญหาได้ นะครับเราก็รับได้เดือนละแสนเดือนละล้าน ถูกไหมครับ เพราะทุกคนเนี่ยผมมองว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าอะไรมันอยู่ในเจ็ดขั้นชั้นเนี่ยครับเจ็ดชั้นของใครของแต่ละคนเลย นะครับแผนมันบอกชัดเลยครับ ผม เอ่อไม่เอ่ยชื่อนะเพราะว่าเขาไม่ให้พูดถึงรายได้กัน แต่ผมมีทีมงานอยู่ท่านหนึ่งอะครับ ซึ่งเป็นโค้ชที่สอนออนไลน์อะ คนนี้ก็เก่งมากนะครับอยู่ในชั้นที่ ชั้นที่เจ็ดผมด้วย นะครับแต่มีรายได้เดือนที่แล้วเนี่ย ทั้งหมดเลยนะรวมกันเนี่ย นะครับ ประมาณแสนหกแล้วอะ เห็นไหมครับ ผมต้องบอกเจ็ดชั้นใครเจ็ดชั้นมันเนี่ย นะครับเราดูแลเจ็ดชั้นเราให้ดีแล้วเราก็ลงไปช่วยทีมงานข้างล่างเนี่ยลึกมากกว่าเจ็ดชั้น นะครับ สอนทุกคนให้เปิดหน้ากว้างออก นะครับแล้วมันจะเต็มมันจะเกิดค่าเฉลี่ยเกิดค่าเฉลี่ยของแต่ละชั้นแต่ละชั้นมาเลย โอเค ใช้เวลามาพากมากเลยวันนี้แค่ข้อเดียวนะเนี่ย แต่เราพูดแนวคิดกันเยอะมากวันนี้ครับ ต่อเลยคุณสโตนบอกว่าไม่น้ำเลยค่ะ ละเอียดดีมากอ๋อเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้กี่คนหกสิบสี่ หกสิบห้าคน โอเคมีใครถามคำถามอีกไหมครับ ถามได้นะครับ เราใช้เวลากันมาพอสมควรแล้ว ละเอียด ละเอียดไหมแผนข้อสี่ มันเป็นข้อมันเป็นข้อ passive ให้เราจริงๆครับถ้าเราใครอยากได้ รายได้แบบ passive นะครับ เราต้องตีโจทย์ของแผนข้อสี่ให้ออกนะครับ เจ็ดคนไม่พอจริงๆครับวันนี้สิบคนก็ไม่พอครับยี่สิบคนยังไม่พอเลยครับ ต้องเปิดออกไปอีกครับ เราต้องสอนให้ทีมงานเปิดสอนให้ทีมงานสปอนเซอร์เขาเรียกว่าการสปอนเซอร์ นะครับ ขยาย pacer อ่ะพูดผมพูดภาษาเราดีกว่าว่าขยาย pacer อ่ะเดี๋ยวเรียกสปอนเซอร์แล้วกัน นะครับเพราะมันเป็นเป็นภาษาขายตรงเนาะเพราะเราไม่ได้ขายตรง นะครับเราต้องนะครับถ่ายทอดให้ทีมงานขยาย pacer วันนี้ นะครับ อย่างน้อยๆห้าสิบ pacer เป็นอย่างต่ำ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะเป็นเต่าก็ไปแบบเต่านะครับแต่ไปแบบไม่หยุดยังไงมันก็ถึงใครเป็นแบบกระต่ายก็ให้เขาวิ่งไปก่อน นะครับ เราเป็นเต่าเต่าขาหักด้วยนะครับผมก็จะเดินไปพร้อมกับทุกคนเนี่ยแหละนะครับผมเคย training ไว้ใน ทฤษฎีแตกเจ็ดนะครับเดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าทฤษฎีแตกเจ็ดให้ฟัง ซึ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปได้แน่นอนนะครับสามปีเราสามารถทำเงินแสนได้ห้าปีเราสามารถทำเงินล้านได้ นะครับ วันนี้ผมผมคนหนึ่งก็ไม่ชอบการ motivate นะครับว่า เข้ามาแล้วต้องได้แสนได้ล้านเลยอย่างเงี้ย นะครับซึ่งหลายคน แล้วถ้าเราไปชวนเขาแบบนั้นนะ ก็มองว่าอืม มันเวอร์ไปหรือเปล่า <laughs> ถูกไหมนะครับอันนี้ก็เราก็พูดตรงเราพูดกันตรงๆถูกไหมหลายคนข้างนอกเขาจะมองว่าเราเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรประมาณ motivate ไปหรือเปล่านะครับวันวันนี้ เวลาเรา เราไปคุยเราไปนำเสนอกับใครเนี่ยเราต้องเอาอีคอมเมิร์ซนำไปก่อน นะเพราะว่าเราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงแต่เราโชคดีนะครับต้องบอกว่าเราโชคดีที่คุณบุญชัยเอาแผนการตลาดแบบขายตรงหรือ Network Marketing เนี่ยเอามาจ่ายให้กับเรา นะครับเราโชคดีมาก ถ้าวันนี้นะครับมันเป็น อีคอมเมิร์ซนะครับแล้วจ่ายเหมือนทั่วไปที่เขาจ่ายมันก็จะไม่น่าสนใจไง นะเพราะวันนี้เราพูดเราเอาเอาเอาอีคอมเมิร์ซนำ นะแล้วเนี่ยครับสิ่งที่ผมจะ training นะครับผมมันจะจัดคอร์ส training ให้ นะครับก็คือจะจะถ่ายทอดเรื่องของการนำเสนอแบบอีคอมเมิร์ซนะครับแบบมืออาชีพอ่า โปรโมทคอร์สไว้ก่อน แต่สไลด์ยังไม่เสร็จนะ ค่อยๆคิดอยู่ตอนนี้ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยเอาเครื่องมือนะครับตอนนี้ผมก็ทำเครื่องมือให้หลายตัวแล้วนะก็จะมี เห็นไหมครับมี ตัว branding สวยๆที่เราไปใส่รูปเรานะครับเอาไปใส่ คำโปรโมทอะไรของเราแล้วก็ผมก็ทำเรื่องของเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ขยายสายงานเอาไปใส่รูปสวยๆหล่อๆไปใส่คำโปรโมทนะครับเอาไปใส่ชื่อทีมอะไรที่เราแต่ละคนมีครับความเป็นเขาเรียกว่า เป็น unity ของตัวเองป่ะตรงนั้นเนาะอ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอร์สการนำเสนอแบบ e-commerce e-commerce มืออาชีพเดี๋ยวคิดชื่อคอร์สก่อนเอาพูดแบบนี้ไปก่อน นำเสนอ e-commerce แบบมืออาชีพอ่านำเสนอแบบไหน เดี๋ยวขอเอากระเป๋าให้หน่อย สไลด์มันยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างสไลด์ให้ดู นั่นแหละนั่นแหละ หยิบขึ้นมา สไลด์คิดแล้ว แต่ยังอยู่ นี่สไลด์คิดแล้ว นี่คือสไลด์ผม คิดแล้วแต่อยู่รูปแบบนี้ นี่คือสไลด์ อยู่รูปแบบนี้อยู่จะโยงยังไงโอเคเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวขอคิดก่อน นะครับ อันนี้เป็นสื่อนะเป็นสื่อที่กำลังจะทำ ที่กำลังคิดอยู่ เป็นสื่อเป็นสื่อ อยู่ในกระดาษอยู่ตอนนี้คิดได้ก็จดไว้ก่อน เพราะคุณบุญชัยนะครับพูดในที่ประชุมของ leader บอกว่าเวลาเราจะนำเสนอธุรกิจเราเราต้องพูดอีคอมเมิร์ซนำ วันเราจะพูดอีคอมเมิร์ซยังไงให้มัน ให้คนอื่นเขาเข้าใจนะครับ เราไม่ไม่มโนไปเองว่าเป็นเครือข่ายนะเป็นขายตรงนะอะไรอย่างเงี้ยคนตอนนี้คนมันมันเบื่อแล้วนะ โอเค ใช้เวลามาพอสมควรแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ลบภาพใช่เรา คือทำยังไงก็ได้ให้ลบภาพ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ะ เพราะคนมันเบื่อไง นะครับ รู้สึกไหมว่าเวลาชวนเพื่อนขายตรงมาอีกแล้วยี่อย่างเงี้ยไม่เอา ไม่ใช่ขายตรงไม่ดีนะขายตรงมันดีนะครับ แต่คนเนี่ย เอาไปทำรูปแบบขายตรงมันเสียไง นะครับเอาไปทำเป็นต้องซื้อของเยอะๆนะครับต้องสต็อกของเยอะๆนะครับบังคับคนให้ปิดยอดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไม่พูดถึงดีกว่านะครับเราไม่อยากพาดพิงของที่อื่นเรามารู้ว่าเราจะพัฒนา นะครับ ทั้งตัวเราทั้งความรู้ของเราทั้งทักษะของเราเนี่ย นะครับให้ไปเดินไปพร้อมกับสิ่งที่คุณคุณบุญชัยเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มไว้ให้เราเนี่ยนะครับสร้างงานสร้างธุรกิจดีๆไว้ให้เราเนี่ยเราจะออกไปนำเสนอแบบไหนให้มันเป็นแบบมืออาชีพเนาะ โอเคไหมครับ ตอนนี้มีคอร์สการเรียนรู้เยอะมากเลยนะให้ทุกคนเข้าไปเรียนรู้นะครับรายการ เขาเรียกว่ารายการของผมมีเป็น mini talk หรือ talk ต่างๆนะครับที่สัมภาษณ์ ในความหลากหลายของอาชีพนะครับเรื่องของการดิวร้านเรื่องการทำ โอ พี พี นะครับ โอ พี พี คือเราดึงคนใหม่เข้ามาฟังโอกาสทางธุรกิจตรงนี้นะครับก็มีคอร์สให้เราเรียนรู้ต่างๆสำหรับผมวันนี้ก็ผมใช้เวลามา พอสมควรแล้วนะครับเกือบสองชั่วโมง training เยอะมากวันนี้ โอเคนะครับสำหรับถ้าวันนี้ไม่มีคำถามแล้วนะครับก็ คงจะจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดน ตลอดชวนเพื่อน ครับ ขอเล่มเล็กๆขอเล่มเล็กๆข้อสี่เลยค่ะโอเคไม่เป็นไรจ้ะ ครับขอให้ทุกคนนะครับ สม่ำเสมอ มีความถี่แล้วก็อดทนนะครับในความสำเร็จ นะครับวันนี้ บริษัทกำลังพัฒนา แล้วก็พร้อมกับแก้ไขปัญหาในการทำงานนะครับผมบอกแล้วทุกทุกงานมีปัญหาเราแก้ไขแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับเรา สู้ไปพร้อมกัน นะสู้ไปพร้อมกับบริษัทบริษัทตั้งใจมุ่งมั่นแน่นอนวันนี้คุณบุญชัยลงที่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนได้ยินจากหูจากปากคุณบุญชัยเองแล้วตอนนี้ นะครับผมไม่ต้องมาพูดอะไรตรงนี้เยอะแล้วนะครับคุณบุญชัยได้พูดไปหมดแล้วในวันที่หกที่ผ่านมาได้คุยกับพวกเรา นะขึ้นอยู่กับเราตอนนี้เราตัดสินใจสำเร็จ นะโฟกัสมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตัวเราเอง นะครับสามแนวคิดที่ผมบอกไปก็คือธุรกิจของเราธุรกิจระยะยาว แล้วเราจะสอนให้คนตกปลาให้เป็นนะครับอย่า นะครับ ตกปลาให้ลูกเรากินอย่าทำร้ายลูกเรา นะครับวันนี้ก็ขอ จบการ นะครับ แบ่งปันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เวลา สองทุ่มนะครับใน โอ บี พี ห้องซูมนะครับ นะรับได้แค่ร้อยคนนะครับ จะมี อาจารย์ท่านหนึ่งที่นะครับอยู่ในวงการที่ประสบความสำเร็จ มา มามากมายนะครับแล้วก็จะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ดีๆให้ทุกท่านฟังพรุ่งนี้นะครับ ผมได้เรียนเชิญไว้แล้วนะครับเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งในวงการที่ทำธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาแบ่งปันความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับลาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอดทนในการทำธุรกิจ moomall นะครับเราจะสำเร็จไปพร้อมๆกันครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ